สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ ลุงลันในสวนยางนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้าก็คือต้นเหรงหรือต้นสิเหรงนะครับ เป็นพืชพันธุ์ทางภาคใต้บ้านเรานะครับ ต้นสิเหรงนี่ประโยชน์ก็ใช้ประโยชน์ได้ทุกๆส่วนของต้นของใบของอะไรเลยนะครับ ส่วนมากทางใต้ทางคนที่มีเขาฝึกทักษะเกี่ยวกับการทำขนำอะไรเนี่ยเขาจะใช้ใบสิเหรงเนี่ยใบมุงขนำมุงหลังคานะครับ มุงหลังคาขนำกันฝนกันแดดนะครับ สำหรับลำต้นก็ใช้ทำฟืนได้นะครับต้นใหญ่ๆ ลูกสิเหรงก็มีนะครับ ลูกสิเหรงก็ถ้าทำ กินได้นะครับ เป็นคล้ายๆกับลูกจากลูกชิดเรานี่แหละครับต้นสิเหรงครับมีประโยชน์มากมายสำหรับยอดอ่อนก็ เอาไปต้มกินกับน้ำพริกได้นะครับสิเหรงมีประโยชน์มากมายนะครับ แต่มันจะมีหนาม <coughs> หน่อย ถ้าสำหรับทำขัดแตะเป็นรั้วก็ได้นะครับ กันสัตว์กันอะไรเข้า ในคอกของคอกไก่ได้มันเป็นหนาม ธรรมชาตินะครับ ต้นสิเหรงสวยงามนะครับ แต่ว่าจะปล่อยให้โตๆกันนี้มันก็จะลำต้นก็คล้ายกับ ต้นตาลหรือว่าต้นโหนดนะครับใบสิเหรงนี่ต้นสิเหรงเป็น พืชพันธุ์ทางภาคใต้นะครับ มีอยู่ทางภาคใต้เยอะนะครับ การขยายพันธุ์ก็ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะครับ สำหรับใบสิเหรงต้นสิเหรงต้นนี้ ครับขอบคุณมากครับ